สวัสดีครับพบกับผมออฟพิทักษ์อีกเช่นเคยครับกับรายการคลินิกไฮดรอลิกโดยบริษัท USE for Line ครับซึ่งวันนี้ครับผมจะพาไปชมอีกหนึ่งธุรกิจของบริษัทเรา USE for Line ก็คือแผนกออกแบบและโครงสร้างนะครับซึ่งแผนกออกแบบและโครงสร้างนะครับจะมี detail ในการทำงานหรือว่า detail ในการผลิตอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมเกียงศักดิ์พัววันหรือชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับเป็นวิศวกรจากแผนกโครงสร้างและออกแบบ ก็ปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งเป็นวิศวกร project engineer ของโครงการนะครับก็ความเป็นมาของแผนกโครงสร้างนะครับก็เนื่องจากบริษัท USE 4 Line เนี่ยก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านไฮดรอลิกชำนาญการมากว่า 30 ปี ซึ่งเราอยู่ในแวดวงการนี้พร้อมกับ เรามีศักยภาพที่เรามีความรู้ด้านเครื่องจักรพอสมควรแล้วเราก็เริ่มหันมารับงานของทางด้านของกรมชลประทาน แล้วก็เป็นแนวทางให้เราเริ่มเข้าไปในส่วนของงานโครงสร้างในส่วนของเขื่อนอ่างเก็บน้ำและพวกบานประตูระบายน้ำครับ ครับผมในส่วนของฝ่ายโครงสร้างและออกแบบนะครับประเภทงานที่เรารับเลยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นในส่วนของงานทางตรงจากทางกรมชลประทานอาทิเช่นในส่วนของบานระบายตรงบานระบายตรงนะครับเรารับตั้งแต่ขนาด 0.5 จนถึง 14 เมตร ต่อมาที่เช่นในส่วนของบานระบายโค้งเช่นกันครับเรารับเริ่มทำตั้งแต่ในขนาด 1.0 จนถึง 14 เมตร แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของบานฝาท่อต่างๆอาทิเช่นบานฝาท่อแบบกลมบานฝาท่อแบบเหลี่ยมอันนี้เราก็รับทำทั้งหมดเลยแล้วก็ในส่วนของเครื่องยกไม่ว่าจะเป็นกว้านตั้งแต่ขนาด 3 ตันจนถึงขนาด 50 ตันอันนี้เรามีวิศวกรที่พร้อมที่จะออกแบบแล้วก็จบกระบวนการ process ในส่วนของงานผลิตของเราทั้งหมดเลยครับครับเราก็ต่อมาในส่วนของบานแรงดันสูงก็คือหรือจะเป็น High Pressure Gate High Pressure Gate ที่เรารับทำอยู่ก็มีตั้งแต่ขนาด 0.6 เมตรจนถึงขนาด 2.5 เมตรครับผม แล้วก็ในส่วนของงาน R&D ในส่วนของงาน R&D เนี่ยเราพร้อมที่จะรับทำทั้งมีแบบและไม่มีแบบเพราะว่าเรามีวิศวกรพร้อมที่จะให้คำปรึกษาครับผม นอกเหนือจากงานโครงสร้างของกรมชลประทานนะครับเราก็ยังมีแผนกในส่วนของ R&D ซึ่งจะเป็นในส่วนของ ออกแบบหรือ research ปัญหานะครับหรือความต้องการของลูกค้าที่ต้องการเนี่ยเราสามารถออกแบบแล้วก็ประยุกต์ตามความต้องการของลูกค้าได้ทั้งหมดเลย ครับผมถ้าเป็นในส่วนของงานโครงสร้าง ก็ในส่วนของกระบวนการทำงานนะครับก็หนึ่งเลยคือเรารับความต้องการของทางลูกค้ามาไม่ว่าจะเป็นแบบทางแบบ 100% จากทางลูกค้าหรือในส่วนของแบบที่เราทำการออกแบบเอง หลังจากขั้นตอนที่เราสรุปเรื่องของแบบจบเนี่ยครับเราก็จะทำการผลิต หลังจากผลิตเสร็จก็จะมีการทดสอบจากทางเวิร์กช็อปของเราก่อนที่จะส่งมอบไปติดตั้งที่หน้างานแล้วก็ในส่วนของติดตั้งนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการส่ง ทดสอบแล้วก็ส่งมอบกับทางลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นจบ scope ในกระบวนการทำงานของฝ่ายโครงสร้างครับ ก็ศักยภาพเครื่องจักรของเรานะครับเรามีตั้งแต่ในเครื่อง Machining เครื่องตัดเตรียมแล้วก็เครื่อง Machining อื่นๆอาทิเช่นนะครับในเครื่องตัดเตรียมเรามีทั้งเครื่องตัดเลเซอร์ขนาดใหญ่แล้วก็เครื่องพลาสมาเอาไว้สำหรับตัด raw material ที่จะสำหรับใช้ขึ้นงานนะครับทีนี้ในกระบวนการต่อมาหลังจากที่เราทำการผลิตชิ้นงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือในส่วนของขั้นตอนการ machining ทีนี้ในเครื่อง machining ที่เรามีนะครับที่เราจะนำเสนอเลยคือเรามีอยู่ 3 เครื่องหลักก็คือ 1 เครื่อง Double Column เครื่อง Double Column เนี่ยจะเป็นเครื่อง machining ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเครื่อง machine center นะครับขนาด 3 แกนโดยจะมีแกน X แกน Y แกน Z โดยที่ชิ้นงานเนี่ยครับระหว่างที่เรา machine เราไม่จำเป็นที่จะต้องขยับชิ้นงานเลยเราสามารถขยับหัว tooling ของตัวเครื่องได้เลยนะครับอิสระก็คือ360 องศาดังนั้นค่าความคลาดเคลื่อนของตัวเครื่อง machining ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆโดยมีค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ 0.01 ไมครอนเท่านั้นเองต่อมาในส่วนของเครื่องกัดเฟืองเครื่องกัดเฟืองนะครับที่เรามีอยู่เราสามารถรองรับตั้งแต่โมดูล 3 จนถึงโมดูล 12 ซึ่งครอบคลุมในส่วนของเครื่องกว้านที่เรารับงานอยู่ณปัจจุบันค่อนข้างที่จะเกือบ 100% นะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆก็อย่างเช่นในส่วนของ เครื่องกลึงเครื่องกัดเครื่องใสเป็นต้นนะครับเบื้องต้นที่กล่าวมานะครับก็ในส่วนของฝ่ายโครงสร้างและออกแบบของบริษัท USE4Line หนึ่งเลยคือเราสามารถรองรับงานของทางกรมชลประทานได้ทุกหัวข้องานอาทิเช่นในส่วนของงานบานระบายในส่วนของงาน High Pressure Gauge หรือในส่วนงานของ part อื่นๆที่เป็น part ของ mechanic หรือไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับทางกรมชลประทานอันนี้เราสามารถทำตามความต้องการของทางลูกค้าได้หมดเลยทั้งตามแบบของทางกรมเองหรือว่าให้ทางเราออกแบบเองเพราะเนื่องจากเรามีวิศวกรที่พร้อมจะให้คำปรึกษาและออกแบบเกี่ยวกับเนื้องานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ในส่วนงานที่ 2 ของฝ่ายโครงสร้างและออกแบบที่ทำอยู่นี้ก็คืองาน R&D หรือว่า Research and Design ในส่วนของผลงานที่เราทำมานะครับ เราจะมีผลงานหลักๆเลย 3 ผลงาน 1 คือในส่วนของตัวรถปาดปูน 2 ส่วนของเรือเก็บผักตบชวา ของงานกรมชลประทาน แล้วก็ในส่วนที่ 3 ก็คือจะเป็น Axial Flow Pump หรือเครื่องผลักดันน้ำนั่นเองครับ